อ่ะท่านผู้ชม สมควร เนาะตอนนี้ก็คือเป็นความยากลำบากในการเดินทางของเฮาครั้งนี้ ก็สบายดีท่านผู้ชมหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะก็ ตอนนี้ก็ ยังอ้าวมืดๆเด้อเนาะ ก็คือเฮากำลังสิเดินทางไปห้วยทรายเนาะพี่น้องเฮาสิไป เอาเครื่อง หรือว่าชุดกีฬาที่ว่าเฮาได้สั่งนำร้านเพิ่นไว้อยู่พุ่นหั้นล่ะเนาะจำนวนอยู่หนึ่งร้อยกับอีกสามชุดเนาะพี่น้องเพื่อนำไปมอบให้ เด็กนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนประถมบ้านละอางเนาะพี่น้อง ซึ่ง การไปครั้งนี้เนาะเฮาสิไปทางห้วยทรายพุ่นแหละเนาะจากเมืองผาอุดมขึ้นไปห้วยทรายแล้วก็จากห้วยทรายลงไปที่ บ้านละอางเนาะคือมันต้องได้อ้อมข้ามเมืองเลยเพราะว่าถ้าหากว่าเฮาสิเมือทางเส้นเก่าที่เฮาเคยเมือนี่ เครื่องเฮาหลาย เฮาสิ เอาเมือบ่หมดเนาะเพราะว่ารถเฮาเป็นรถจักรแล้วก็รถใหญ่นี่ ถ้าหากว่าเหมาเป็นรถใหญ่เขาเจ้าเมือ พัดสิบ่มีคนอยากเมืออีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มันบ่มีเรือที่จะ นำรถหั้นข้ามบักไปได้เนาะเฮาก็เลยจำเป็นต้องได้อ้อมจากเมืองผาขึ้นเมืองห้วยทรายจากห้วยทรายลงมาเมืองผาอีกบาทหนึ่งเนาะพี่น้อง ซึ่งทางนั้นนี่ มันค่อนข้างจะสะดวกกว่าทางนี้เนาะเท่าที่ว่าอ่าเคยถามผู้ที่เพิ่นรู้มาหลายๆคนแต่ตัวข้าพเจ้าเองก็ยังบ่ทันเคยไปเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าอ่าสิลองไปเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดมันสิสบายหรือว่ามันสิลำบากแนวใดก็ เดี๋ยวเฮาไปติดตามนำกันเนาะ นะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็เดินทางมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะนี่ก็คือรถของเฮา พอดีเฮามาฮอด เส้นทางที่ว่าค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคในการเดินทางของเฮาหั่นแหละก็เลยว่าอยากถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าในการเดินทางไปมอบเครื่องมอบของให้กับนักเรียนในครั้งนี้นี่ มันลำบากส่ำใดเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยเนาะอ่ะ นะก็ ที่เห็นอยู่ทางหลังมันล่ะท่านผู้ชม เบิ่งแนวนี้ก็อาจสิบ่เห็นเนาะเพราะว่ามันเป็นฝุ่น ก็ เลิกเติบหั่นแหละฝุ่นก็เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่ามันสิเลิกส่ำใด นะตอนนี้ก็คือรถของเฮานะท่านผู้ชม ก็เฮาก็เดินทางมาได้ระยะหนึ่งแล้วแหละอะสภาพขี้ฝุ่นคือดังที่เห็นเลย เฮาขี่รถก็คือต้องได้ค่อยๆไปเนาะนี่เบิ่ง เนาะขออนุญาตนะท่านผู้ชม ฝุ่น อ่ะท่านผู้ชม สมควร เนาะตอนนี้ก็คือเป็นความยากลำบากในการเดินทางของเฮาครั้งนี้เนาะ เนาะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็ผ่านจุดที่ว่าอ่ามีขี้ฝุ่นหลายๆหันมาแล้วเนาะ ก็จุดนี้เนาะอยู่ระหว่างเมืองผาอุดมต่อหาเมืองห้วยทรายเนาะ ก็ถือว่าลำบากพอสมควรเนาะในการเดินทางของเฮาครั้งนี้แล้วก็ต่อไปทางหน้าก็ยังสิมีอีกหลายๆจุดแต่ก็อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะก็ถือว่าเป็นอุปสรรคในการเดินทางของเฮาพอสมควรเนาะแต่เพื่อให้น้องๆเพิ่นได้รับความช่วยเหลือเนาะสิยากสิลำบากส่ำใดเฮาสิไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไป พบ เนาะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่ห้วยทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เบิ่งสภาพนี่แหละเนาะ คงบ่ต้องให้บรรยายมันหยังหลาย ผมบ่รู้ว่าอยู่ในกล่องสิเห็นบ่เนาะ <laughs> ล้างน้ำกันนะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาพักผ่อนหน่อยหนึ่งแล้วเฮาสิออกไปเอาเครื่อง อยู่ร้านเขาเจ้าแล้วก็สิ อ่าออกไปเวียกหน่อยหนึ่งเป็นไปเอาเงิน อยู่ธนาคารธนาคารนี่แหละที่ว่า มีผู้ใจบุญหลายๆท่านเพิ่นได้ส่งมาเนาะเฮาก็ยังบ่ทันได้ไปเอาเทื่อ ก็สิถือโอกาสมื้อนี้แหละเข้าไปเอาเลยเนาะ และ โอเคนะท่านผู้ชม หลังจากที่ว่าเฮาพักผ่อนกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วเฮาก็ไปโละ เอาเครื่องบ่แม่นไปโละเนาะความจริงเฮาโละไว้ตั้งแต่มื้อนั้นแล้วแหละแล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าเฮามารับเครื่องหลังจากที่ว่าเฮาสั่งนำเพิ่น ก็ได้มาครบตามจำนวนแล้วเนาะ ทั้งหมดแม่นหนึ่งร้อยกับอีกสามชุดเนาะพี่น้องก็สิมีของอนุบาลแด่ปหนึ่งแด่ปสองแด่ปสามแด่ปสี่แด่ปห้าแด่เนาะก็หลายๆชั้นรวมกันอยู่นี่หมดเนาะ ทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยสามชุดเนาะ ก็ มาสิให้เบิ่งเป็นแบบเสื้อขาวๆเนาะพี่น้องอ่า นะ ก็สิประมาณนี้ก็สิมีหลายๆสีหลายๆแบบ แต่ละอันนั้นก็สิบ่คือกันเนาะ นี่เนาะ เสื้อ Made in Thailand อย่างดีเนาะ บ่ได้เป็นเสื้อกอกๆเก๊ๆเนาะตัวนี้เป็นเสื้อที่ว่าผลิตอยู่ในไทยอย่างดีเนาะ อ่ะแล้วก็เกิบเนาะตัวนี้มันเกิบ
เขาบอกให้
อยู่สามเป่าบ่เบิ่งก็ได้แล้วเนาะเกิบนี่ก็ค่อยไปเบิ่งตอนมอบเอาเฮาก็ขี้คร้านเมียนหลายเทื่อเด้ <laughs> ค่อยไปเบิ่งตอนมอบเอาเนาะเกิบนี่ก็มีอยู่หนึ่งห้อยกับอีกสามคู่เส้นเดียวกันเนาะพี่น้องควายทุกคนน้องนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านละอ่างมีหนึ่งร้อยสามคนเครื่องของเฮาก็เป็นเกิบเป็นชุดก็สิมีอยู่หนึ่งร้อยสามชุดหนึ่งร้อยสามคู่เส้นเดียวกันเนาะเกิบนี่แม่นเฮาสั่งซื้ออยู่ที่เมืองผาพุ่นเนาะเป็นเมืองที่ว่าเฮาอยู่พุ่นแหละเพราะว่าตอนนี้เฮาอยู่ที่เมืองห้วยทรายเกิบนี่แม่นเฮาเอามาแต่เมืองผาเฮาเอาไซรถโดยสารขึ้นมามื้อเช้านี่เพราะว่าเฮาไปซอกเบิ่งอยู่ตามแถวห้วยทรายนี่แล้วราคามันค่อนข้างจะสูงเฮาก็เลยว่าเลือกซื้ออยู่เมืองผาแป๊บหนึ่งเนาะโทรศัพท์เข้า <laughs> แม่โทรมาท่านผู้ชมคัดฮัลโหล
มึงฮอดแล้ว
เออฮอดแล้วฮอดแต่เช้าพุ่นน่ะค้านไปโละเครื่องโละนั่นบ่ได้โทรหา
ฝนบ่ตกบนนั้นนะ
บ่บ่ตก
กูว่าย่านฝนฟาดลง
จบจำเสาหน่อยเดียว
บ่ตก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 อ่า <laughs> มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแหละไอ้ฮอดบ้านน่ะมื้อฮื้ออ่าๆนะก็พอดีแม่เพิ่นโทรมาเพิ่นโทรมาถามว่าเฮาฮอดแล้วก็มื้อเช้าพอดีเฮามาเฮาก็เวียกหลายเด้อก็เลยบ่ได้โทรขอเพิ่นเพิ่นเป็นห่วงก็เลยโทรนำถามว่าฝนตกบ่แม่นหยังบ่เนาะก็ตามภาษาพ่อแม่ลูกนั่นน่ะเนาะที่กี้เฮาฮอดไสละฮอดเกิบอ่ะอ่ะเนาะเกิบตัวนี้ก็คือเฮาซื้ออยู่ที่เมืองผาอุดมเนาะเอาขึ้นมาเพราะว่าเท่าที่เฮาไปซอกนี่อยู่แขวงนี่ราคามันค่อนข้างจะสูงกว่าแล้วเฮาไปคิดไล่เบิ่งก็อยู่เมืองผาอุดมพุ่นได้ราคาถูกกว่าแล้วก็บวกกับค่าขนส่งที่ว่าจากเมืองผาขึ้นมาแขวงนี่ก็มันก็ถูกกว่าที่ว่าเฮามาซื้ออยู่แขวงเฮาก็เลยตกลงซื้ออยู่พุ่นแล้วก็เอาขึ้นมาสิสับสนหน่อยนึงเนาะตั้งใจฟังเอาคันฟังบ่เข้าใจก็ฟังสองสองรอบสามรอบเนาะพี่น้องนะก็สิประมาณนั้นแหละมื้อนี้ก็เมื่อยพักผ่อนกันเนาะแล้วก็มื้ออื่นเดี๋ยวเฮาสิเอาเครื่องพวกนี้เนาะขึ้นรถโดยสารแล้วก็ลงไปที่โรงเรียนอีกบัดนึงนะเพราะว่าโตที่เฮามานี่คือเฮาอ้อมเมืองเลยเนาะความจริงเฮาสิเมือทางพุ่นก็ได้แต่ว่ามันค่อนข้างจะลำบากแล้วก็อีกอย่าง มันบ่มีเรือบักใหญ่พอที่ว่ารถใหญ่สิสามารถข้ามเมือได้ เฮาก็เลยว่าอ่ะตัดสินใจมาห้วยทรายแล้วก็จังลงไปเมืองผาอีกบัดหนึ่งการเดินทางของเฮามื้อนี้ก็คือ จากเมืองผาขึ้นมาเมืองห้วยทรายแล้วก็มื้ออื่นแม่นสิจากเมืองห้วยทรายลงไปหาเมืองผาอุดมอีกบัดหนึ่งเนาะพี่น้อง สับสนวุ่นวายขนาดเนาะก็ถือว่าลำบากพอสมควรแหละ ก็แต่ถึงแนวใดก็อย่าเนาะเพื่อ อ่านำความช่วยเหลือส่วนนี้ไปให้น้องๆทีมงานของพวกเขาทุกคนก็มีแต่สองคนนี่นะหลักๆก็คือข้าพเจ้ากับเมียเนาะก็เต็มที่เนาะพี่น้องสิลำบากส่ำใดก็พวกเขาก็สิอดสิทนเพื่อนำความช่วยเหลือ พวกนี้นี่ไปให้น้องๆเนาะเพื่อให้ได้อ่า บรรเทา ความขาดแคลนของเพิ่นไปได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ต้องขอขอบใจนำผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ว่าเพิ่นสนับสนุนเครื่องส่วนนี้มาก็มีหลายๆท่านเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปลงตอนคลิปที่ว่าเฮาไปมอบแนวใดก็ฝากติดตามคลิปเต็มเนาะประมาณมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อนี่แหละสิได้ลงเนาะ บ๊ายบาย